สอนรับผมฟรีมาอีกแล้วค่ะทุกคนเป็นทรงผมผู้หญิงสุดน่ารัก เป็นมัดแกะนะคะน้องๆแถมมีหน้าม้าด้วยไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ แต่ครั้งนี้เขาแจกน้อยนิดนึงค่ะเขาแจกเพียงแค่ 750 ชิ้นเท่านั้น ไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงบ้าง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม น้องๆหลายๆคนน่าจะรู้แล้วค่ะว่าเล่นยังไงเพราะพี่แป้งสอนมาหลายคลิปมากๆเลยกับ map นี้ เราไปดูกันค่ะว่าครั้งนี้เราต้องใช้ point เท่าไหร่บ้าง สำหรับน้องๆมือใหม่นะคะที่ยังไม่เคยเล่นให้กด UGC ด้านนี้นะคะ และทรงผมอันนี้เนี่ยที่เป็นทรงผมผู้หญิงใช้ point ทั้งหมด 120,000 point และใช้ถ้วย win ทั้งหมด 60 win ค่ะ ผมสีแดงของผู้ชายก็ยังมีอยู่นะคะ ใครที่อยากได้ก็เลือกเอาเลยค่ะ ว่าตัวเองมี point เท่าไหร่มี win เท่าไหร่ก็เลือกเอานะคะน้องๆว่าอยากได้อันไหนก็แลกเอาเลยค่ะ และการที่น้องๆจะได้ถ้วย win เนี่ยน้องๆเห็นคำว่า New Game Ready ไหมให้น้องรอก่อนนะคะ เราจะต้องลงมาเล่นเกมข้างล่างค่ะ ซึ่งน้องๆสามารถยืนเอา point ข้างล่างได้เหมือนกัน น้องๆแค่ยืนนะคะ แล้วก็ดูนะคะว่าคิดเลขต้องไปเลขอะไรนะคะคำตอบจะอยู่ตรงเท้าของเราแค่วิ่งไปเลขตรงนั้นนั่นเองหากน้องๆนะคะ เข้าเส้นชัยที่ 1 2 3เนี่ยน้องๆจะได้ถ้วย win อยู่แล้วนะคะ อย่างพี่แป้งเนี่ยวิ่งมาคนแรกก็ได้ถ้วย win ไปเลยรีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ก่อนที่ของมันจะหมด